แต่มันเห็นแผนทั้งทีมว่าแค่สองเหมือนที่พี่หนูพูดมันแค่สองแต่มันมีโอกาสแบบเฮ้ยมึง2.2 ล้านอะ ซึ่งเราไม่เคยฝันเลยนะบอสเราไม่เคยคิดว่าเราจะได้ล้านภายในเดือนหรือ2
อืม
เดือนไม่เคยคิดมันไม่เห็นภาพมันไม่เห็นภาพบอกได้เลยแต่ถามว่าอยากได้ล้านไหมอยากได้สิแต่ว่าเราไม่เห็นภาพและด้วยทำงานของเราก็แบบสเปซสปาด้วยก็ไม่รู้ว่าเอ้ย
อืมอืม อืม อืม
มันไม่มีแผนกับตัวเราเองที่ชัดเจนแล้วก็ทีมด้วย
อืม
ทีมก็ไม่ชัดเจนเหมือนกันว่าเฮ้ยจะทำยังไงให้เขาแบบเขาก็อยากเปลี่ยนอ่ะเขาอยากเป็นตำแหน่งแต่เขาไม่รู้แผนที่ชัดไงบอสแต่พอแบบบอสทำแผนขึ้นมาปุ๊บมันเห็นว่าถ้าเกิดทุกคนได้รู้แผนนี้
อ่าฮะ อ่าฮะ
ได้เห็นแผนนี้เหมือนกันบอกได้เลยจะไม่มีคำว่าพี่หมวยผมรู้แล้วพี่หมวยหนูรู้แล้วเฮ้ยพี่หมวยหนูเข้าใจแล้วมันจะมีคำนี้เลยบอสมันจะไม่มีว่าเฮ้ยพี่หนูทำไม่ได้คือมันแค่สองเว้ยมันแค่สองเท่านั้นแต่คุณต้องเข้าใจแผนก่อนเข้ามาเอาแผนก่อนมาดูแผนก่อนถ้าดูจบแล้วไม่เข้าใจโอเคแยกย้ายหมวยก็จะไม่ตื้อเหมือนกันบอสก็จะไม่ตามเหมือนกันแต่ว่าเฮ้ยขอวันหนึ่งมาดูให้เข้าใจก่อนให้เข้าใจให้
อืม
get จากปากเจ้าของก่อนที่แบบเขาสร้างแผนนี้ขึ้นมาเพื่อกับคนที่ไม่เป็นไม่เก่งอ่ะเอาง่ายๆเลยคุณใช้แผนนี้คุณถือกระดาษใบเดียวแล้วคุณจะรู้เลยว่าคุณจะมีทิศทางเหมือน GPS ที่นำทางได้อ่ะอันนี้ไม่ได้พูดแบบเวอร์วังนะก็เราเห็นภาพเรารู้เลยบอสว่าเราต้องทำอะไร
อืม ครับ
รู้ชัดแล้วแบบจะสตาร์ทได้หรือยัง
ไม่ใช่แค่รู้ตัวเองไม่ใช่แค่รู้ตัวเองรู้ว่าต้องคุยกับทีมยังไงด้วย
จะสตาร์ทแล้วนะ ใช่